ทำไมโอมทำอย่างนี้อ่ะ
ทำไม
โอมแล้วเพิ่งรู้ว่าปิดเพื่อนได้
ฝีมือมันเก่ง
เขาไม่เห็นเพื่อน แต่เห็นชื่อแทน เออถึงว่า
เออ
จะมาก
โอ้
แต่เราเห็นแค่ชื่อโอม
เห็นแค่ name tag มันช่วยได้เยอะมากเลยนะ
ถามจริง
มันช่วยได้เยอะมากอะเห็นแค่ name tag
ลดความกระตุก ห้าสิบเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
แต่เชนคิดดูนะ ถ้าซ่อนผู้เล่นแล้วมันต้องซื้อล่ะ ต้องซื้อเพื่อซ่อนผู้เล่น
โอเค
เชนลองคิดดู
Unlike
dislike dislike
ฮะ unlike เออใช่
dislike dislike ใจเย็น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 ก่อน เออ
โอมสรุปไอ้ด่านตรงนี้มันเล่นยังไง
มันมันผ่านได้แต่คือมันมันมันเอ่มมัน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 
ต้องอยู่ด่านไหนแล้วอ่ะ
มัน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 เราถึงด่านหนึ่งอะ
ถึงด่านสอง
ด่านสีเทาอะ
ก็ถึงด่านสองเองโอมทำได้ไงเฮ้ยเจ๋งมากเลยโอม
เชนเราเกือบจะถึงด่านสองแล้วอะเนี่ย ด่านสองอยู่ข้างบนนี้เอง เรายังไม่ถึงอะตรงนั้นอะถ้าเราโดนไปหนึ่งครั้งแปลว่าเราจะไม่สามารถโดนอีกได้ตอนนี้เราอยู่ด่านหนึ่งไงเชนไม่ต้องถามเยอะได้ปะเราก็อยู่ด่านหนึ่งนั่นแหละ
ด่านหนึ่งมันยากยังไงโอมเอาสาเหตุ
เชนแล้วเชนผ่านได้ไงก่อน
ก็มันง่ายอ่ะแต่แรกง่ายกว่าด่านอื่นเลย
โอ้โหเชน ด่านแรกง่ายตรงไหนเนี่ย
มันง่ายมากเลยนะโอมโอมทำไม่ได้จริงดิ
ไม่ได้
ทำไมโอมทำไม่ได้แต่ว่ามีโอกาสแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่บอกว่าด่านหนึ่งยากถ้าเราเรารู้แล้วว่าหนึ่งมัน
จะถามในแชทไหมล่ะ ในในแชทเกมอะถามดิ พิมพ์ดิ
อะไร
พิมพ์ดิเลเวลหนึ่งยากยากไหมอ่ะพิมพ์สิ แล้วเดี๋ยวก็จะได้ดูว่ามันยากจริงไหมแล้วแล้วถ้าตายคือ เออถ้าตายคือเราไม่ชอบถ้าตายอ่ะ ด่านหนึ่งเรายังไม่ผ่านเลยเชน เชนผ่านด่านหนึ่งได้ยังไงก่อน
ฮะเราว่ามันง่ายมากเลย
เห็นนะ เราไม่จะ
ไม่มีใครตอบเห็นไหม
เราไม่จำเป็นต้องขึ้นชั้นสุดท้ายเหรอ เออ ด่านหนึ่งผ่านละ โอ้โหตั้ง
อ่ะ แล้วสรุปจะมีคนตอบไหมว่าด่านหนึ่งยาก ด่านหนึ่งยากอะไรของโอมมันไม่มีใครพิมพ์หรอก เอออะไรเนี่ย ผู้หญิง
เนี่ย เห็นไหมมีคนพิมพ์แล้ว
จบ
เราได้ที่สิบสี่
เราได้ที่สิบเอ็ด
เออ ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกันนะนะ
อะไรเนี่ยอันนี้บั๊กใช่ไหมเห็นแต่ผม โอ้ไม่เฮ้ยโอมอะไรแล้วด่านแรกมันเล่นยังไง เราทำทำไม
ด่านแรก ด่านแรกง่ายมาก
แต่แรกก็แค่เกาะขอบไปจบ
เนี่ย แค่เนี้ย แค่เนี้ย แล้วก็แค่เนี้ย แล้วก็ขึ้นตรงเนี้ย
แต่แรกยากมากเลยโอผ่านได้ไงอะ
ด่านหนึ่งง่ายมาก ยากตรงไหนถามก่อน
โอมง่ายตรงไหนบอกพิมพ์หาบอกคนในแชทเลย เลเวลหนึ่งยากไหม พิมพ์บอกเลย
ไม่เอาอ่ะ ขี้เกียจเราจะเข้าเส้นชัย
ไม่ได้ โอมผ่านได้ไง โอกาสที่จะผ่านด่านแรกมันไม่มีเลยนะฮะ
เห็นแล้วแล้วแล้วดูจำนวนคนที่อยู่บนด่านแรกอ่ะ อยู่ข้างอยู่เหนือด่านแรกอ่ะ อยู่จำนวนคนที่อยู่ด่านด่านที่สูงกว่าด่านแรกอ่ะ ดูดิ มีกี่คนอ่ะโนดูดู
ห้าคนนี้
น่ะ คนเขาเริ่มผ่านแล้วน่ะ ด่านนั้นมันง่ายมาก
หล่ะพิมพ์ถามคนเลย ในแชทเลย เลเวลหนึ่งยากไหม เออ ถ้าเขาตอบยากนะจะไม่เราจะบอกเลยว่าเขาไม่ปกติ อันนี้คืออะไรอ่ะเอ้ยมันมีเลเซอร์ด้วยเหรอ แหละ
แหวะ
อยากไปนอนสลบโอมอยู่ด่านไหน
ด่านด่านสองอ่ะ
โอมไอ้ด่านสองอะมันมีคนเดินทะลุเลเซอร์อะ ว่าเขาแฮก
ใช่เหรอ hack report ดีรออะไร เออจริงๆเราจะไม่ report หรอก
จริงๆอะเราเห็นมัน hack อะเดินบนเลเซอร์ได้อะ
คือเราเป็นคนดีต่อสังคม ไม่ใช่หรอกมั้ง โอ้โห เชน ตาย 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 ตายตาย
เขาไม่แหละคนเดียวจะ report ให้ได้
ตายแมว ตายแมว ตายแมว
เริ่มด่านแรกใครผ่านเท่ากับไม่ใช่คน
ด่านสาม
ต้องผ่านด่านสองยัง
ด่านสามยากอยู่นะ
ด่านสองใครผ่านไม่ใช่คนนะ ถ้าหนึ่งในนั้นที่จะไม่ผ่านก็คือจะโอ้
เชนดูเห็นไหม มีคน มีคนผ่านด่านหนึ่งตั้งเยอะเนี่ย เห็นไหม นะ บอกแล้วว่าด่านหนึ่งมันง่าย มันยากตรงไหนถามจอน
ก็ถาม
ถามก่อน
ก็ถามคนในแชทดิ
เราถามไปแล้วเห็นไหมตอบไหมล่ะ ไม่มีใครตอบเลยเห็นปะ
นะดูหน่อยสิ
ก็ดูดิ บอกแล้วว่ามันง่าย
ใช่
ด่านหนึ่งอะง่ายมาก
เห็นไหมมีคนตอบมาแล้วว่าใช่
ห้าม ห้ามเป็นเชน ถ้าเป็นเชนเราจะ unsub
โอเคเดี๋ยว unsub ช่องโอมด้วย
เดี๋ยว
หายไปหกละหายไปหกล้านกว่า sub
เดี๋ยวสิ
อย่าลืมสิ
เออ
ติดตามโอมันอยู่ในมือเราแล้ว
ใช่ผู้ติดตามเชนก็อยู่ในมือเรา
โอ้ของเราตั้งร้อยกว่าโอม ของเราเยอะกว่านี้
เรามีตั้งสองซับเนี่ย
เออน้องคะพี่พี่จะพี่จะเลื่อนนะคะ
แต่ของเรามีตั้งหกเจ็ด sub เลย
ค่ะพี่หาเบอร์โทรบอกไม่ได้
แล้วถามจริงว่าเชน เชน เออ เชนอยากได้ซับเพิ่มปะ
อ๋อค่ะค่ะ หมายหมายความว่าวันอื่นใช่ไหมหรือตอนเดี๋ยวตอนนี้จะจะโทร
หนึ่งซับ
เพราะโอมอย่านะ
ไปไหม จะเป็นหลักฐานใช่ไหม
จะเสียความเป็นบุคลิกร้อยร้อยยี่สิบเก้าเอ้ยร้อยยี่สิบเจ็ดคนหมด
โอ้โห เชน ยากกว่า Tower of Hell อีกนะ
ได้ดีกว่าโอมเดี๋ยวผู้ติดตามเราหาย
ผู้ติดตามหายตืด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 เลย
แล้วก็ช่องโอมก็จะหาย
หมดมาแล้วเหรอ
ลืดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปถึงผู้ติดตามช่องเรานะเมื่อกี้ จะตาย จะตาย จะตายแมว ตายแมว
โอ้โห
ตายแมว
ด่านสองด่านสามมันยากยังไง
ตายแมว ตายแมว ตายแมว
พี่ก็มี
พวกเราอยากรู้ว่าด่านสองเนี่ยด่านสามด่านสองด่านสามอะไรเนี่ยมันยากยัง
มีพี่มีแอปธนาคาร
เรายากเราไม่รู้จัก
เออด่าน เชนด่านสามไม่ยากเลยเราผ่านละ เนี่ย
ใครใครผ่านด่านสามไม่ใช่คน
เราถึงด่านสี่แล้วเชนดูจอเราก็ได้
โอ้รู้ไหมใครผ่านด่าน
เนี่ยเราเราถึงด่านเนี้ย
สองสาม
เราถึงด่านสี่แล้ว
เขาก็พยายามจะล่อให้เราไปดูเรารู้ แล้วเราก็จะไม่ผ่าน
เชน แล้วเราจะล่อเพื่ออะไร งั้นเรา unsub นะ
โอเค unsub ช่องโอเมหกเจ็ดแปด sub ก็พอ
เดี๋ยวสิ เราสามารถลบช่อง YouTube ได้ใครเค
ฮะ
อะไร
อะไร ถามนี่เนี่ยอะไร
โอ้ย จะตาย จะตาย
ไม่ได้เลย
โอ้โห เชน
กลัว เวลาเหลือเยอะเลยอ่ะ
แน่นอนว่า
สาม
แน่นอนว่าใครผ่านด่านสี่ไม่ใช่คน
ก็นี่ไงผู้หญิงคนนี้บล็อกเขาแฮก สามคนนี้เขาแฮก
เดี๋ยวสิ
บล็อกเลยบล็อกเลย
ใจเย็นก่อน
เออ โอมรู้ไหมเอาที่เท่าไหร่
เพื่อ
ไม่บอก โอมพี่นนบักเหรอเห็นคนมีแต่หัวเนี่ย
เราก็เห็นคนมี